สวัสดีครับ เพื่อนๆ สนิทมิตรสหายครับ ที่รักในการปลูกต้นไม้ครับ วันนี้ก็วันที่ 9 กันยายนครับ 2565 ครับ มาเดินสำรวจต้นไม้ ที่ปลูกแซมไอ้ต้นที่มันตาย ต้นนี้อายุปีเศษ พยุง จมน้ำ น้ำท่วมครับ ตอนนี้น้ำอยู่ที่ประมาณครึ่งแข้ง นี่ก็ยางนาที่ปลูกแซม นี่ไม่ได้แซมครับ นี่ไฟไหม้นะ แล้วมันก็แตกแทงยอดขึ้นมาใหม่ แทงหน่อขึ้นมาใหม่ ต้นเล็กครับ นี่ไฟไหม้ตาย อันนี้ที่ปลูกเสริม เพราะว่าเขาโตได้ดี ผมก็เลยเอาต้นพยุงมาลง นี่ปีเศษ โตไวอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าน้ำท่วม น้ำท่วม น้ำขังอีกนานอ่ะ นั่นแหละหน้าข้าวออกรวงอะไรนะ น้ำถึงจะลดลงตอนนี้ น้ำมันจะไหลลงมา ตรงพื้นนาตรงนี้ น้ำขัง แล้วมันจะออกใบเหลือง นี่ก็เหมือนกันนะครับ พี่น้องให้ดู นี่ นี่ไอต้นตะเคียน ไม่โตหรอกต้นตะเคียน นี่อายุ 5 ปีนะ แต่ไฟไหม้ตายไปเมื่อปีที่ 2 ครับ มาแทงยอด แทงยอดแล้วก็ แทงยอดขึ้นมาใหม่ ก็ได้แค่นี้แหละครับ ไม่โต ไม่โต นี่ใช่ นี่ก็พยุง เอามาลงเสริมที่แปลงนี้มันโดนไฟไหม้ อันนี้ก็พยุง โตมั่งเล็กมั่ง ใบเขาจะออกเหลืองครับ ตอนนี้น้ำขัง น้ำขัง เขาก็จะนู่นแหละ หมดหน้าฝน เขาถึงจะแทงยอด ตอนนี้ออกใบเหลืองเลย น้ำขัง น้ำขัง มันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าโดนน้ำขังนะ ต้นไม้ที่ยังไม่โต ที่โดนน้ำขังก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ย นี่พยุงนะครับ เขายังไม่โต แต่เรื่องน้ำท่วมครึ่งถึงหัวเข่านะเนี่ยครับ พี่น้องเนี่ยหัวเข่า เนี่ยมันก็เป็นลักษณะนี้ครับ เหี่ยว แมลงกัดกินใบ เหี่ยว ออกใบเหลือง แต่เขาไม่ตายแล้วครับ เราไม่ต้องไปสนใจเขาอยู่ได้ของเขาอยู่แล้วเขาปรับ เราไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ปล่อยไปเลย เทวดาฟ้าดินดูแล ให้ธรรมชาติออกแบบเราออกแบบให้เขาแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ตะเคียนเนี่ย ไฟไหม้ ก็ได้แค่นี้แหละไฟไหม้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ได้แค่นี้แหละครับ อายุ4 ปี ถ้าปกติได้เจอ ตาม ริมห้วยที่ดินอุดมสมบูรณ์นะครับไปไกลแล้ว โตแล้วครับ อีกต้นหนึ่ง เขาเป็นอะไรนี่ ทำไมเขาตาย ไม่รู้สาเหตุเดินไปดูสิ ต้นนี้แปลกแฮะ นี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตะเคียน นี่ ใบ แห้งเลยครับ เขาคงจะรากเน่าอะไรไปเจาะข้างล่างแน่นอน ถ้าเราไม่ผิดนะ เดี๋ยวหมดหน้าฝนแล้วมาถ่ายดูอีกทีว่าต้นนี้ว่า จะรอดไหม ดูครับ นี่ มี 3-4 ต้นเนี่ยแหละครับ ที่ยังพออุดมสมบูรณ์หน่อยเนี่ย พี่น้องดู อันนี้ตัวนี้เขาก็แตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ย อายุก็ ตีสัก4 ปี ปีที่1ที่2โดนไฟไหม้ครับ โดนไฟไหม้ตายแล้วก็แตกเนี่ยแตกขึ้นมา2แขนง อันนี้ก็เหมือนกันโดนไฟไหม้ รอดตายมาได้ อันนี้ก็โดนไฟไหม้รอดตายมา นี่ครับ นี่ตะเคียน ตะเคียน ตะเคียนทองครับ แต่แขนงขึ้นมา1 2 3ปล่อยเข้าไป รอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่ง สายพันธุ์นี่ตะเคียนเนี่ยมาจาก เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ ผมซื้อมาจากเขาใหญ่ทางขึ้น เขาใหญ่ฝั่งปราจีนครับ นี่ครับ ต้นไม้อะไรก็ได้ยางนาที่ยังไม่โตอะไรเต็มที่นี่ ถ้าเขาโดนน้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ยเขาจะออกใบเขาจะออกเหลืองๆเงี้ยถ้าน้ำแช่นานๆออกเหลืองๆเงี้ย แต่พูดถึงตายเขาไม่ตายแน่นอนครับ ดู มีแมลงเพียบเลย ถ้ามีแมลงมาอยู่ก็ถือว่าโอเค อุดมสมบูรณ์นะครับ ปล่อยเขาไปตามวิถีเขาจะอยู่ทรงแรงทั้งเรื่องของเขา อันนี้ก็ผมก็ ถ้าจำไม่ผิด ผมเอาเมล็ดมาจาก ต้นอันเนี้ย ผมมาจากเชียงใหม่นะเนี่ย เพาะไว้แล้วเอาลงมาปลูกเมื่อ2 เดือนที่แล้วอ่ะเนี่ย ชำไว้จากนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูแถวนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าคาแล้วครับ หญ้าคาต้นยางถ้ามันโตขึ้นก็ รับรองว่าไม่ต้องกลัวเรื่องหญ้าปล่อยเข้าไป นี่ฮะ ยางนาพวกนี้โดนไฟไหม้ตรงนั้นครับ โดนไฟไหม้หมดแล้วก็แตกแทงขึ้นมาใหม่ โตไม่ทันเพื่อน นี่แหละครับ ให้พี่น้องชม วันนี้ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ น้ำท่วมนะครับเดินลุยน้ำเข้ามา นี่ตะเคียนก็เหมือนกันนี่ก็ไฟไหม้เหมือนกัน นี่ประดู่ป่าเนี่ย ประดู่ป่าดูนาเนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยเนี่ยเขา เป็นที่เหมาะสมเขาเนี่ยอายุแค่ ปีเศษเนี่ยโตไว ต้นไม้ในพื้นที่จะโตไว เหมือนกันยางนาพวกเนี้ย โดนไฟไหม้แปลงเนี้ยแถบเนี้ยฮะ ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยแปลงเนี้ยโดนไฟไหม้ ไฟไหม้ อันนี้ก็สักเหมือนกันสักนี้ก็เหมือนกัน สักนี้ก็โดนไฟไหม้ฮะ เนี่ยสักรู้สึกว่าผมจะปลูกไม่เยอะเพราะว่า ดินแถบนี้ไม่เหมาะกับไม้สัก เหมาะกับไม้พยุงไม้ประดู่ นี่แหละครับ ไฟไหม้ เขาตายแล้วเขาผมนึกว่าเขาตายไปแล้วนะเขาแตกยอดแตกอะไรขึ้นมาใหม่ก็ได้แค่นี้แหละครับ อายุเท่ากันปลูกมาพร้อมๆกัน 4-5 ปีปีแรกโดนไฟไหม้อ่ะ ปีแรกแล้งปีที่สองไฟไหม้ ครับ แปลงที่โดนไฟไหม้น้อยก็คือแปลงนี้ แปลงนี้ครับพี่น้อง แปลงนี้ โดนไฟไหม้น้อยอุดมสมบูรณ์แปลงนี้ ถือว่า งามอยู่ครับ โอเคนะครับพี่น้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพาพี่น้องเดินลุยน้ำ ชมต้นไม้ สวัสดีครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ